ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งคราวนี้ผมที่ผมพามารับกันนะคือปอมปอมปูริน backpack อันนี้นั่นเองนะเพื่อนหรือว่ากระเป๋าปอมปอมปูรินอันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้ครับแจกด้วยกันทั้งหมด 50,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map Hello Kitty Cafe นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นะเพื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยครับผมกดขึ้นมาดูได้เลย quest ของเรานะผมมีด้วยกันทั้งหมดแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองนะเพื่อนซึ่งอย่างแรกผมที่เขาให้เราทำนะเพื่อนก็คือการเก็บเพชรหรือว่า diamond นะผมภายใน map ให้ได้ทั้งหมดเนี่ย5,000นั้นเพื่อนแล้วก็อย่างที่2นะผม service 5,000 customer นั้นเพื่อนอันนี้ครับเพื่อนๆต้องทำการเสิร์ฟนั่นเองนั้นเพื่อนเป็นจำนวน 5,000 ครั้งนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็อย่างที่3นะผมก็คือการสร้างชั้น 3นั่นเองนะเพื่อนซึ่งใครที่สร้างชั้น3แล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถทำ quest นี้ได้เลยนะเพื่อนแล้วก็อย่างที่ 4 ที่เขาให้เราทำนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องมีซาริโอทั้งหมดเนี่ย10 ตัวนั่นเองนั้นเพื่อนซึ่ง quest แรกนะผมใครที่ไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องเก็บเพชร diamond เนี่ย5,000ใช่ไหมเพื่อนซึ่งเพชร diamond ของผมเราจะได้จากการทำ quest รายวันนั่นเองนะเพื่อนนี่ครับผมหรือว่าใครที่แบบมีตังค์อันนี้เพื่อนก็เติมไปเลยก็ได้นะเพื่อนอ่ะเนี่ยผม quest รายวันนั้นเพื่อนเขาก็จะมีที่ให้เราทำนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็น claim reward login หรือว่าการเสิร์ฟภายใน map นั้นเพื่อนพวก quest ต่างๆอย่างเงี้ยผมเพื่อนๆสามารถอ่านๆแล้วก็ไปทำกันได้เลยนะเพื่อนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมแนะนำนะเพื่อนใครที่เข้ามาผมถ้ามีเวลาว่างมากจริงๆนั้นเพื่อนอันนี้นะให้เพื่อนไปเล่นมินิเกมนั่นเองนะผมซึ่งมินิเกมเนี่ยถ้าเพื่อนไหนไปเล่นเนี่ยอันนี้เพื่อนจะได้เพชรมาด้วยนั่นเองนะเพื่อนแต่ส่วนตัวของผมที่ผมทำประจำนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ย map Kitty ที่ผมทำประจำเนี่ยผมนะผมจะเล่นอยู่ประมาณ 10 วันนั้นเพื่อนเพราะผมเป็นคนขี้เกียจไงผมจะเข้ามาเข้าๆออกๆเก็บกล่องแล้วก็ย้ายร้านไปหาเพื่อนอันนี้เพื่อนก็จะได้เพชรเหมือนกันนั้นผมก็จะเล่นประมาณนี้ผมเพราะส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้รีบไงพวกเลขต้นๆนะผมคนมาทำเยอะนั้นเพื่อนเลขแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้หวังอยู่แล้วอ่ะส่วนวิธีการทำนะผมการหาเพชรง่ายๆสำหรับผมเลยเนี่ยผมกดชวนเพื่อนมาบ้านแล้วก็ warp ไปหาเขานั่นเองนะเพื่อนเนี่ยได้เพชรไวสุดแล้วเพื่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าได้กี่เพชรนะครับผมอ่ะแค่นี้ผมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะ warp กลับบ้านเลยเพื่อนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม quest ง่ายๆนะเพื่อนมาเข้ามาเก็บกล่องแล้วก็มาหาร้านเพื่อนแค่นั้นนะผมเพราะตัวผมเองเนี่ยไม่ทำแน่นอนนะผมมินิเกมขี้เกียจนะเพื่อนอ่ะจากนั้นนะผมอ่ะเดี๋ยวดู quest สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนั้นเพื่อนอ่ะเนี่ยผมมาแล้วเพื่อนซ้ายมือนะผมใครที่ไปเยี่ยมชมร้านเพื่อนเนี่ยอันนี้เพื่อนจะได้เพชรอีก50นั้นเพื่อนก็เป็นเพชรง่ายๆเลยแต่ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเก็บกล่องภายใน map ของทุกวันด้วยนั้นเพื่อนซึ่ง map นะผมนี่เขาก็จะสุ่มเกิดกล่องนั้นเพื่อนซึ่งพวกกล่องเนี่ยมันจะสุ่มไม่ซ้ำกันนั้นเพื่อนมันก็จะไปเรื่อยๆผมบางทีมันเกิดที่เดิมๆไม่มีร้านเพื่อนใครที่แบบในบ้านเก็บหมดแล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนสามารถวิ่งไปเก็บในเมืองได้นั่นเองนะผมอ่ะผมจะวิ่งไปเก็บเลยละกันอ่ะโอเคครับผมขออนุญาตเปิดกล่องเลยละกันนะผมเปิด โอเคได้อาหารนั้นเพื่อนบางทีผมเขาจะให้เพชรเรามาด้วยนะซึ่งเพชรเนี่ยก็สุ่มเหมือนกันนั้นเพื่อนไม่มีอะไรมากแล้วแต่เวรแต่กรรมส่วนใครที่อยากได้ไวก็ไปเติมตังค์เอานะครับผมอ่ะก็วิ่งเก็บไปเรื่อยกันเดี๋ยวผมจะเก็บอีกสัก2กล่องแล้วกันนั้นเพื่อนปึ๊บ อ่ะเนี่ยผมเพชรเพื่อนเห็นไหมได้ 17 แล้วเพื่อนมันไม่ได้แบบกล่องละ1 1นะผมก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆผมวันหนึงเนี่ยเราจะสามารถเก็บได้วันละ100กล่องนั่นเองนั้นเพื่อนใครที่มีเวลาเนี่ยก็มาเก็บแค่กล่องก็พอนะผมส่วนใครไม่มีเวลาเลยอันนี้เพื่อนก็ยืน on AFK ไว้ก็พอนั้นเพื่อนของเนี่ยประมาณ 10 กว่าวันนู่นกว่าของจะหมดนั้นเพื่อนอ่ะเนี่ยผมนี่ก็เป็นกล่องที่3นั้นเพื่อนเห็นไหมได้ถึง 34 เพชรเลยเพื่อนก็เป็นวิธีการเก็บเพชรง่ายๆนั้นเพื่อนแล้วก็ส่วนต่อมาผม quest ต่อมาที่ผมพาเพื่อนมาทำนะผมก็คือ quest ที่ 2 นั่นเองนั้นเพื่อนซึ่ง quest ที่2เนี่ยอันนี้ครับเราต้องทำการเสิร์ฟทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน 5,000 ครั้งนะซึ่งโต๊ะที่ร้านของผมที่ผมตั้งไว้เนี่ยผมบอกเลยตั้งมาปั๊มคนโดยเฉพาะเพื่อนดูดิ อย่างนี้นะผมเอาให้มันเสร็จเป็น quest ไปนั้นเพื่อนก็ไม่ต้องทำอะไรนั้นเพื่อนใครที่มีตัวละครอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนก็ปล่อยน้องเขาทำอาหารไปเรื่อยๆอย่างนี้นะผมอ่ะแล้วก็ส่วนต่อมาผม quest ที่ 3 ตรงนี้นั้นเพื่อน quest ที่3เนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าคนไหนที่เข้ามาทำใหม่เลยเนี่ยอันนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้สร้างชั้น3เนี่ยชิ้นนี้เผลอๆเพื่อนๆอาจจะไม่ทันนั่นเองนะเพื่อนเพราะ quest ชั้น3เนี่ยทำค่อนข้างนานนะเพื่อนเพราะมันใช้เงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนั่นเองนะผมใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนนี่เลยปุ่มตรงนี้นะผมให้เพื่อนมาเหยียบเอานะผมที่มันจะเขียนตัวเลขจำนวนทางด้านขวามือตรงนี้เนี่ยเป็นรูปไฟสักอย่างอะไรนะผมอันนี้เพื่อนๆต้องมีค่าพลังนะผมซึ่งค่าพลังเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้จากที่ town ได้เลยนั้นเพื่อนนะครับพอเพื่อนคนไหนที่วางพวกเฟอร์นิเจอร์นะผมอันนี้เดี๋ยวเขาจะบวกค่าพลังให้เพื่อนนั่นเองนะผมอ่ะก็ไม่มีอะไรเพื่อนส่วนต่อมาผม quest สุดท้ายของเรานั้นเพื่อน quest สุดท้ายที่เขาให้เราทำนั้นเพื่อนก็คือการมี10 Sanrio character นะผมซึ่ง10 character Sanrio เนี่ยอันนี้เพื่อนจะได้รับจากกาชาตรงนี้นั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะผมขออนุญาตวิ่งมาดูตรงนี้ละกันเนี่ยผมตู้กาชาตรงนี้นะซึ่งตู้กาชาตรงนี้นะผมเขาจะสุ่ม character ให้เพื่อนนะผมอย่างนี้เลยนะเพื่อนเพื่อนก็มากดสุ่มกันได้เลยนะผมสำหรับคนที่มีตั๋วนะแล้วก็ตั๋วเนี่ยได้จากการเปิดกล่องนะผมหรือว่าบางทีเนี่ยเพื่อนทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้มานั้นเพื่อนอ่ะอย่างนี้มีไหมเห็นไหมครับผมอย่างพวกนี้นะเขาให้เราทำ quest เนี่ยเราก็จะได้ตั๋วมาเหมือนกันนั่นเองนะเพื่อนซึ่งใครมีตั๋วเนี่ยยังไงก็อย่าลืมมาเปิดตั๋วตรงนี้นะผมอ่ะผมจะขอเปิดเลยละกันนะผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเปิดตัวเดียวละกันคนมันจะได้มันก็ได้นั้นเพื่อน โอเค ซาริโอไหมปึบสวยเนี่ยครับผมเห็นไหมก็ได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนอ่ะพวกนี้ผมซาริโอเนี่ยเห็นไหมเพื่อน My Little Twin Star แบบแบบมารุอะไรพวกนี้นะเพื่อนก็มาลองเปิดดูกันได้ครับผมใครที่เปิด10ตัวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว quest ก็จะขึ้นแบบผมนั่นเองนั้นเพื่อนอ้าวหายอ่ะเนี่ยผม quest ของผมเนี่ยเพราะตอนนี้ในคลังผมก็มีเกิน10ตัวแล้วมันก็ขึ้นติ๊กถูกติ๊กถูกอย่างนี้นั้นเพื่อนก็เท่ากับว่า quest ของผมแล้วผมก็จะเหลือแค่เก็บเพชรแล้วก็เสิร์ฟให้ครบ 5,000 ครั้งเท่านั้นเองนะผมเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนั้นเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ